สบายอยู่
ครับผม
<laughs> พวกญาติโยมก็ใครอยู่ดอกเจริญพร
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับปู
ให้อยู่ดีมีแห้งกูกูคนโศกมาทุกกูคนบ่ถือแต่ลักหัวแหล้ว
สาธุค่ะปู่
มันมาปู
<laughs> หัวให้ก็ถามให้
38ปูกับให้38มือสุดท้ายผมท้ายครับผมนี่ครับ
เนี่ยมือสุดท้ายแท้ๆแล้วแหละ
แม่นครับผมนี่มือสุดท้ายครับผม
ครับปู
ตัวใดบ่อันนั้นอันนั้นก็เอานี่ละโลดว่ะ
เนาะ ครับผมมือสุดท้ายครับผมผมมาทายปูวงกลมไหมครับผม38ครับผมเนาะ
นี่ครับ
นี่ครับ
เลขถูกปูเนาะปูเนาะ
แม่เรียกลูกกับเขา
เลขถูก
ครับ อืม
ผู้เขาเจ้า
มันบ่ปูครับผม
เล็กๆน้อยๆผู้ก็บ่แม่นเสี้ยนเรียกเขาเจ้าก็เล่นหกประตูพวก
ครับปู
ญาติโยมก็ได้ผู้ละ 2,000 3,000นี่แหละ
มันตัวเก่าที่ปูครับผม 8338
ตัวเก่าบันไดก็เจ้าบ่ฮู้ตัวเก่าเลยพวกบ่แม่นเสี้ยน <laughs> เจ้านำรถ
ครับ
อ๋อครับผม
2 คูณ 2 3คูณ 3ไปก็ได้
ครับ
ครับผมปู
ชุด ชุดสามตัว372เนาะปูเนาะ
แม่น 372หั่น
โอ้
372
แหละ
ครับ
ก็เรียกก็กา372หั่นแหละให้ก็ได้
ครับผมอืม
อันนี้บ่ได้กานี่เพราะว่า
ปูบ่ให้ปูนี่เจ็ดครับปู
เลขตัวนี้บ่ได้ต้นเหรอ
บ่ให้732เนาะ
<laughs>
นี่ครับผมเนาะ
เอามันก็
ครับ
คำศัพท์เอามันก็อันนั้นอยู่หั่นแหละอันนั้นก็ได้ครับ
เนาะปู
เพราะว่าคำตั้งตัวเดียวนี่ผู้สิซับให้อยู่บ้านนี่มันตั้งสองตัวนี่นี่เห็นบ่
ครับ
อ๋อครับผม
ดึงอัน47มาใส่กับ37นี่ เนี่ยดึง
ครับผมปู
เนาะปู
คำปล่อยคู่เดียวนี่ก็ซับให้รวดแล้ว
โอ้ บ่ได้
ค่ะ
3223รวดแล้วนะ
เนาะปู
แล้วปูถามนะครับผม
ครับ
ไม่ออกอะไรบ่ครับผมอยู่วัด ไม่ออกทุ่มชาวบ้านครับผม
ถือก็เลยเนาะ ถือบนบ้านบ่เร็ว
ทุกหมดบ้าน
แม่นบ่ปู
พวกแม่ออกเล็กๆน้อยๆถือพูดละพัน
อืม
2,000บอกเขาเจ้าเขาเจ้ามาไทยเอาตึ๊บปั๊บตึ๊บปั๊บน้ำมันนี่เราไปซื้อกัน
ครับ โอ้
อ๋อ
เห็น
ค่ะ
ครับผม
มันถือสุดแล้วนี่ละเด้สะ
ครับ
แม่นครับผมปู
เขาเจ้ามากันเขาเจ้ามาแต่ทางพุ่น
เลขถูกปูครับผมเนาะ
พวกมาแต่ทางไกลเห็นถือเบิดพวก
มาหาปูปูพระทั้งไก่
ครับปู
มาหาพี่แหละซอกหาจน
แม่นครับผมมีคนโทรมาหาผมอยู่ครับสองคนครับผมมาหาปู
ไอ้น้องแว้งน้องเบิ้งพี่สังน้องแว้งอันนี้ก็เลย
ครับผมแถวใช่บ้านนะครับผมแม่น
อ๋อไทยหนองแว้งเขาเจ้ามันปูถูกหลายบ่ปู
ผู้นึงถือ50,000ผู้นึง30,000ผู้นึง4 แสน
โอ
โอ
อืม้
ผู้แล้วผู้เล่นนักแน่ฮัน
้
ครับผมปู
ครับปู
สามคนผู้ยิ่งฮัน
ครับ
มา บ้านก็จะว่ากำลังสิเฮ็ดป้ายมาปักหันไว้ว่าซอกยากว่าซั่นนี่ก็จะ
ครับผม
ที่จังได
ครับ
ครับ
มันก็พวกเซียนรู้บ่ได้จักคนดอก
แม่นครับผม
พวกเซียนเขาซื้อใหญ่ๆซื้อแต่38อันนั้น
ครับ
แม่นเพราะว่า
มีแต่คูณซื้อๆบ่ได้กลับฮะ
งวดที่แล้วที่ปูเนาะมันออก83บนครับ
ค่ะ
แม่นั่นแหละนี่แหละคนมันเสด็จตัวนี้เลย
ปู งวดนี้ออก
ครับ
กูก็เสด็จคือกัน
38 83 ล่างครับผมเนาะ
<laughs>
ครับผมปู
ชุดนี้ก็บ่ได้เฮ็ดเด้
อันไหนปู
ชุดนี้อ่ะบ่ได้เฮ็ดเด้
เอาปู
เอาปูบ่เฮ็ดบ่ปูยังบ่เฮ็ดบ่
<coughs> ยังก็พอไปได้อยู่
ให้ปู
เลขรายวันน่ะซื้อเอาพอเป็นเลขแนม
ครับผมปูเอา
ครับปู
ไปนี่ล่ะ
ให้ปูเขียนให้ดีกว่าครับผมเนาะ
อ่า ครับ
นี่ครับผม
มวย วันที่เท่าไหร่16
ครับผมปู
16 กันยาค่ะ
เดือน10ไหมแม่นบ่
เป็นเก้าปู
เดือนเก้าค่ะ
เดือน 9บ่
ครับ
ต้องหาเนาะ นี่เข้าใจแล้วติ
ครับผม
ครับ
บน
บนวิ่ง6กับ1ที่ปู
อืมครับ
6กับ1
ตัวใดก็ได้แล้ว จับคู่ให้ซื่อๆเนาะ
ครับผมครับผมปู
ก่อนเนาะ
ค่ะ
จับ61นี่แหละ
61ที่ปู
61นั่นแหละ
พุทธิแล้วซื้อผมซื้อลายครับผม61บ่ออกเลยครับผม 61 62ครับผม
61 62 361
361ดิปู
เอาคู่เดียวนี่แหละ
โอ้ครับปู
361 61 62 ครับผมเนาะ
ตัวนี้เด้อ
โอ้เน้น 61
เก่ง 161นี่แหละ
ครับผม
กลาง
ล่าง
โอ้ บ่ได้เขียนวิ่งซิเนาะ
ปูเป็นยังปู9กับ4ดิปู
ครับปู
มันก็พอสีเนี่ย
94ดิปู
มันสิเฮ็ด เส้นแบบตัวนั้นอีกแหละ
94 49ครับผม
9449 โอ้คู่เดียว
เด่น 94คู่เดียวครับผมเนาะ
อืม
นี่
ครับปู อืม
ลองตัวเป็นแนวทางซะก่อน
ครับปู
ค่ะปู่
บ่ทันได้อันนั้นเบิ่งคัก
ครับ
ครับผม
ค่ะ
เฮาเบิ่งมาอีกเบิ่งใกล้เลขถูกมันยังมา
ค่ะและเลข
ครับปู
ที่จะ
ธูปปู่จะจุดเมื่อใดอีกค่ะ
วันพระปู
ว่า วันพระใหญ่พุ่นนี่สิจุดอันนี้
อ๋อครับผม
โอ้
มันจ่อโพดแล้วมื้ออื่นนี่มันจ่อโพด
ครับผม
ค่ะอืม
ครับปู อืม
จะจุดวันพระใหญ่เนาะค่ะ
พอดี
361ดิปู
วันที่10บ่
ครับ
วันพระใหญ่
อืม
ครับผม
ค่ะ
ล่างคู่เดียวปูล่าง
ฮะ
ล่างคู่เดียวบ่ครับผม
เอาละ
คู่เดียวเลย
ผู้เดียวละแต่ก่อน
9449
พิจารณาก่อนมายังตืมอีกให้บ่ได้คิด
<laughs> อ่ะ
อันนั้นก่อนแม่บ่ได้คิดบ่อันใด บ่ฮู้ว่ามันตัวดับตัวหยังนะ
ครับปู
บ่
ครับผม
ค่ะ
กล้าเพราะ
ครับ
ตัดไป
ครับผม
อืม
ผมต้องเอา
ครับ
มีตัวดับตัวหยังบ่ได้ขีดเขียนไปสั่งเนาะ
แม่นอยู่ครับ
ค่ะปู่
ครับปู
ผมปู
มันมีตัวดับตัวหยังอยู่ดิ
เรื่องของว่านเนี่ยครับผมเนาะ
ก็เบิ่งพอเป็นแนวทางซะก่อนแล้วเขายังตืมเอา
ครับ อ่า
บนวิ่ง6กับ1ครับผมเด่น6จับคู่3 6 1 6 1 6 2ล่างวิ่ง9กับ4ครับผมเนาะ9 4 4 9ครับผมตัวเดียวครับผมคู่เดียวเลยครับ
คู่เดียว ครับ บนกับหางเดียวท่านผู้ชมครับนี่ครับ
แล้วปูครับผมขอเลขบัญชีนะครับ
อ่า ครับ
นี่ครับผมเนาะเลขบัญชีปูครับผมนี่ครับ ธนาคารธกสครับผมเนาะสาขาอำเภอกูแก้วครับผม 020051137 433 ครับผมเด้อ
จับลอตเตอรี่ไว้โลดให้เดียวอันนะปล่อยออก
นี่ครับผมเนาะ
ครับปู
ไปแล้วนะ
ร่วมสร้างหอระฆังครับผม
ค่ะ
สมมุติไหม
ครับปู
สำนักก็ตำกันระดะระดะไปเลย
โอ้ค่ะ
อันนี้ปู
<laughs> ครับ
ว่าไปบึงอีก อาจารย์หนึ่งอาจารย์หนึ่งก็ยังได้ออกคือกันตำกันระดะระดะเดียวก็อันอีกแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
ตัวได้ปู94บ่
อ๋อพวก9449นี่แล้ว
อ๋อครับผม
ครับผม นี่ครับท่านผู้ชมครับงวดที่ผ่านมานะครับเนาะ ครับ เลขถูกปูกะ38ครับพี่น้องนะครับเนาะ
38เขา
ครับ
เลขถูกแม่นมากเลยครับ
แม่นขนาดเล็กถูก
ช่วงครับผมปูเลขถูก
ครับผม
เทื่อใดก็เทื่อนั่น เชื่อเพิ่นอยู่ผู้เพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างอีหลี
ครับหาจากเขตเด็กสร้างเนาะปูเนาะ
ให้ญาติโยมได้อยู่
ปู ครับ
ครับผม
อีหลีเด้
สร้างหอระฆังเนาะปูเนาะ
ไว้สิ
ครับผม
อันนั้น
<laughs>
นี่ครับผม
อ่า
เลขหน่อยคู่แม่ครับผมเด้อ
ครับ
ที่เลขก็ลิงใส่86พุ่นลม
ครับปู
คืนสุดท้ายใกล้สองคืนเรา มันจอนเข้ามา38หันโยม
ครับ
โอ้จังซั่นสิโอ้เมื่อคืนนี่เขาให้ขนาดก็จังว่า
ครับ
เฮ็ดจังไดก็บ่ได้เนาะเฮ็ดจังไดก็บ่ได้
อืม
อ๋อ
ให้บ่รู้ปุ๊บปั๊บจักพี่สั่งว่าซั่นโยมมันฝันเมื่อคืนนี่แหม
ครับปู
ครับผมปู
อืม
อืม
เอานี่ครับผมเนาะ
มันก็สิให้ตัวงวดอยู่เมื่อคืนนี่ครับ
ครับปู
บ่เว้าดอกมันอันนั้นมัน
ค่ะอืม
เฮายังบ่แน่นอน
ครับผมปู
ครับผม
ค่ะ
เลขตัวบนนี่แหละ
นี่ครับผมเนาะ
ที่ได้จ่ายงวดนึงก็สิได้อยู่200,000น่ะ
โอ้นี่ครับ
ค่ะปู่
แล้วปูเนาะชุดนี้เนาะครับถ้าตัด 32ครับ
นี่ครับผมเด้อ
แม่น
ท่านผู้ชม
นี่ครับ
ครับ
ตามนี้
เจ้าหั่น
ค่ะ
เขาไม่ผู้เดียวจังจะตัดได้อันนี้เฮาให้สองคู่
ครับ
ก็มันนี่หาก็สิตัดบ่ได้เบิ่ง
ค่ะ
นี่ครับผมเลขปูครับผม
ค่ะแคปหน้าจอเนาะค่ะแนวทางของปูยูกูแก้วเนาะค่ะในงวดวันที่16กันยายนพ.ศ. 2565เนาะค่ะปูปล่อยให้ตองวดแล้วเนาะค่ะ บนเนาะค่ะวิ่ง6กับ1เนาะค่ะจับคู่ให้ก็มี361 61 62เนาะค่ะเน้นที่61เนาะค่ะสำหรับแนวทางเลขกลางก็วิ่ง9กับ4เนาะค่ะเน้นให้ที่94 49เนาะค่ะเน้นที่94เนาะค่ะค่ะพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะทางช่องก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะปูก็ได้แบ่งปันตัวเลขเป็นเพียงแนวทางคือกันเนาะค่ะสำหรับตัวเลขนั้นจะเข้าจะหลุดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางเลขธูปเนาะค่ะปูว่าวันพระใหญ่เนาะค่ะปูจังสิจุดให้อีกที่หนึ่ง ทางช่องจะตามให้อีกที่หนึ่งเนาะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะพอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ